โครงการพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หนองพลับกลัดหลวงนะครับ เป็นโครงการพัฒนาที่ดินแผนใหม่ โดยที่ป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐ และบุกรุกทำลายป่าของราษฎร โดยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 65,000 ไร่ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ โครงการที่หนองพลับกัดหลวงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
โครงการหนองพลับกับหลวงเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงมีพระราชประสงค์ที่จะจัดสรรที่ดินทำกินให้กับ ราษฎรซึ่งไม่มีที่ดินทำกินเนี่ย ให้เข้ามาทำกินในรูปของชุมชนใหญ่
ครับ
คือเรามีแปลงขนาดใหญ่มากประมาณ 60,000 กว่าไร่ครอบคลุม3อำเภอด้วยกันได้แก่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
อำเภอชะอำกับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งในการจัดสรรเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องทำให้คล้ายคลึงกันมีระบบ อนุรักษ์และน้ำระบบปรับปรุงดินเนื่องจากว่าดินค่อนข้างจะเป็นทรายจัด
ครับผม
นั้นเกษตรกรจะต้องให้ความร่วมมือถ้าใครไม่ปฏิบัติตามเราก็จะหารายอื่นมาแล้วก็ เกษตรกรสามารถที่จะให้ลูกหลานที่จะเข้ามารับช่วงต่อได้พื้นที่นี้ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ จะต้องทำในรูปของสหกรณ์ไม่งั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม กรมพัฒนาที่ดินนะครับก็มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 ราชบุรีนะครับเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการพัฒนาที่ดินแผนใหม่โดยให้ราษฎรเข้าไปทำกินอย่างมีระบบให้สมดังที่พระองค์ท่านมีพระราชประสงค์ครับ